ชนะมาทั้งปีลงฟอร์มยักษ์สู้ลายกินรี เรตติ้งชนะขาด รอยรักรอยบาป 10 ปีในตำนานพระนางลงจอณเดชน์-ญาญ่าก็ไม่ช่วย ถือเป็นกระแสข่าวละครรีเมคที่แฟนๆ วิกหมอชิตตื่นเต้นและรอคอยมากที่สุดเรื่องหนึ่งของปีก็ว่าได้สำหรับการที่บอดาราวิดีโอหยิบเอาผลงานสร้างชื่ออย่างรอยรักรอยบาปที่ฟาดเรตติ้ง 21 สูงสุดกลับมาสร้างใหม่อีกครั้ง ซึ่งหลังจากมีข่าวแน่ๆว่าเตรียมสร้างชัวร์ในโลกออนไลน์ก็ออกมา cast ตัวนักแสดงกันใหญ่ว่าใครที่เหมาะสมจะได้เล่นเรื่องนี้บ้าง โดยเฉพาะบทเด่นตัวเดินเรื่องอย่างคุณหญิงระยะที่มีการคาดเดาและ cast คนนั้นคนนี้กันมากมาย ล่าสุด casting ก็ลงเอยแล้วที่เจี๊ยบพิจิตรานอกจากนี้ยังมีอ๋อมอัครพันธ์กับบทพระยาวิสุทธ์ส่วนบรรดาเมียน้อยของพระยาวิสุทธ์ก็ประกอบไปด้วยพลอยรัตดาภารับบททองเกลียว จวนรับบทเกรซพันศิตา กุกกิ๊กกชกรรับบทอิ่ม น้ำหวานกันนาพรรับบทคุณพริ้งด้านรุ่นเล็กนำโดยปิ่นชรินพรรับบทเด่นหนูยิ้มและภูมิเกียรติภูมิรับบทกล้าก่อนที่ต่อมาจะปล่อยภาพ fitting ออกมาแบบจัดเต็มส่วน casting จะผ่านจะว้าวสมการรอคอยของแฟนๆวิก7สีไหมไปชมภาพและตัดสินกันเอาเองนะจ๊ะและที่ผ่านมาหลังจากช่อง3ปล่อย teaser ละครลายกินรีที่ถ่ายทำนานกว่า4ปีถ่ายหยุดๆจนเกิดเป็นดราม่าหวั่นใจไม่มีคนดูเพราะมันจะไม่ smooth กันโดยมีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเช่นทำไมถึงรู้สึกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในความพยายามของช่องในการปั่นดราม่าเพื่อดันกระแสโบอีกแล้วไหนจะเรื่องปั่นทั้งกับยาย่ากับแต้วช่วงก่อนหน้านี้ตอนนี้ลามมาทีมละครกับณเดชน์แล้วจริงๆการพักกองเพื่อปรับบทจะไม่ทำให้เกิดกระแสออกมาก็ยังได้นะนี่ไม่ใช่ละครเรื่องแรกไหมอะที่ทำแบบนี้คือเราว่าควรหาวิธีดันกระแสให้โบแบบอื่นมากกว่านะมากกว่าที่จะมานั่งปั่นดราม่ากับดาราช่องตัวเองหรือทีมละครอะคือทำให้คนสนใจก็จริงแต่ก็จะมีบางส่วนที่เริ่มหมั่นไส้โบซะเปล่าไม่รู้คิดกลยุทธ์นี้แต่ในระยะยาวเราว่ามันไม่ก่อให้เกิดผลดีอะบางคนที่บอกว่าจาก teaser ที่ค่ายปล่อยมาถือว่าน่าดึงดูดเลยบทนักแสดงบางท่านก็โผล่มาให้เห็นนิดๆหน่อยๆเชื่อว่าในเรื่องน่าจะมีบทเยอะพอสมควรตามกระแสโซเชียลดีขนาดคนนอกที่ไม่ได้เป็น FC ยังชมทำออกมาได้น่าดูคราวนี้ก็เหลือแค่ตอนฉายละว่าจะออกมาได้ดีเรียบเรียงลำดับเรื่องราวได้น่าสนใจส่วนบทนั้นต้องรอลุ้นหน้างานกันเลยว่าการสืบสวนในเรื่องจะมีเหตุผลรองรับได้ดีหรือไม่เพราะละครสืบสวนถ้าเหตุผลรองรับไม่มีน้ำหนักก็น่าจะโดนเยอะอยู่